เฮียสวัสดี ที่เฟซเฟซของเนี่ยของเจเนี่ยเจ้าของร้าน
ถนนยกระดับขึ้นสูงแล้วแต่สายไฟ
ไม่ขึ้นตาม
ของ ไม่ยังไม่ขึ้นตามนะฮะก็ของไฟฟ้านครหลวง
ใช่ อืม
ทำให้ประชาชนเดือดร้อนวิ่งไปวิ่งมามีรถตู้ รถห้องเย็นสิบล้อหกล้อเนี่ยครับเวลาขึ้นมาบรรทุกขึ้นมาแล้วมีความเดือดร้อนติดสายไฟ ของนครหลวงครับ
รถผสมปูนด้วย ค่ะ
ก็คืออยากจะให้ทาง นครหลวงหรือการการไฟฟ้าเนี่ยให้มายกระดับสายไฟขึ้นให้สูงกว่านี้ครับ
โอ้เดือดร้อนกันมากเลย
ใช่
เพราะก่อนก็เสาตรงนี้ก็หักไปล้ม
หากไปต้น
หักไปต้นหนึ่งก็มาเปลี่ยนแล้วแต่คราวนี้มันเตี้ยค่ะไฟลุกเนี่ยตอนนั้นไฟไหม้ก็ประมาณเกือบสองปีแล้วปีกว่าเยอะแล้วอะค่ะ
อืม ใช่
แล้วแต่ก็ยังไม่เห็นมาทำเลย
แต่ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาทำ
สายไฟเตี้ย ได้ประสานไปหลายรอบแล้วก็ยังไม่ทราบว่าหน่วยงาน ทำไมเรื่องมันถึงช้าขนาดนี้ชาวบ้านเดือดร้อนตามงานหลายหนแล้วแต่ยังช้าอยู่ก็วานฝากหน่วยงานไฟฟ้า ช่วยดำเนินการให้เราหน่อยครับชาวบ้านเดือดร้อนมากจริงๆครับ
จากเหตุการณ์ที่ มีรถเกี่ยวสายในซอยวัดสว่างอารมณ์นะฮะ ก็ผมก็ไปตรวจสอบมานะฮะก็สาเหตุก็จาก มีมีด้วยกันหลายส่วน ก็คือ บริเวณนี้มันเป็นพื้นที่ดั้งเดิมนะฮะเสา ไฟฟ้าเองก็ก็ มีการทำถนนถมกันมาหลายรอบทำให้เสาบริเวณนี้เตี้ย แล้วบังเอิญตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นสี่แยกที่เขามีการยกถนน มีว่าระดับถนนสูงสูงเป็นพิเศษนะฮะประกอบกับ ที่ที่มีเสาเตี้ยเนี่ย มันทำให้ความสูงของ สายเนี่ยโดยเฉพาะสายสื่อสารเนี่ยนะฮะ เตี้ยสายสื่อสารเนี่ยมันก็มีจำนวนเยอะนะฮะน้ำหนักมันก็เยอะมันทำให้ ช่วงของ กลางถนนเนี่ยมันต่ำนะฮะทางเราเองเนี่ยก็ไป ออพอได้รับแจ้งปุ๊บเนี่ยเราก็รีบไปนะฮะไปทำการปรับปรุง สายไฟนะฮะให้สูงขึ้นแล้วก็ประสานกับหน่วยงานเจ้าของสายสื่อสารเนี่ยให้ยกในในระดับที่ ปลอดภัยแล้วนะฮะ แต่ส่วนในระยะถัดไปเนี่ยนะฮะหรือหรือ การแก้ไขให้มันเป็น ที่ดีขึ้นนะฮะก็คือในปีนี้ ก็คิดว่าคงไม่เกินใช้ใช้เวลาไม่เกินหกเดือนเนี่ย เราก็จะมีการปรับปรุงเสาเก่าที่เตี้ยเนี่ยทั้งหมดในซอยนี้ ให้ได้ตามมาตรฐานแล้วก็มี มีการพาดสายใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในในปีนี้เองหรือไม่เกินหกเดือนเนี้ย ระดับความสูงของสายไม่ว่าจะเป็นสายไฟหรือสายสื่อสารเนี่ยก็จะอยู่ในระดับมาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นครับ